วัดไม่น่าจะมีอิทธิพลนะมีอิทธิพลด้วยเหรอ
<laughs> ไม่ทราบเหมือนกันครับ
ไม่น่าจะมีอิทธิพลนะ
โอเค
ก็อยากจะ นักข่าวผู้สื่อข่าวมีข้อมูลอะไรที่ลึกๆอยากจะให้ผมรู้เชิญได้เลย
ครับ
นะครับเดี๋ยวตอนประชุมเนี่ยพูดได้เลยเดี๋ยวจะให้นักข่าวเข้าไปด้วยด้วยซ้ำไป
ขอบพระคุณมากครับ
ใช่ไหมคะ
โอเค
วันนี้จะตรวจสอบในเรื่องไหนที่สำคัญสุดคะ
เออก็ที่เป็นข่าวมีเจ็ดแปดประเด็นก็มีเรื่องหนึ่งมูลนิธิเงินที่ได้มาถูกต้องไหมหมายถึงว่าเอาใช้ถูกต้องไหมสองเงินของวัด
ค่ะ
ที่สำนักพุทธให้มากับการใช้เงินของเจ้าวาด นะครับแล้วสามเนี่ย จะมาดูเนี่ยตั้งแต่สร้างวัดพระบาทน้ำพุที่มีข่าวเรื่องรักษาโรงเรียนเนี่ยมี มูลนิธิต่างประเทศก็มี
ค่ะ
นะครับตอนนี้ดำเนินการไปยังไง
ท่านให้เหตุ
ทิ้งไปยังไงบ้าง
ครับจริงๆแล้ววันนี้ วันนี้นัดหมายกันไหมฮะ
ก็ก็ก็ไม่เป็นไรก็ก็ไม่เป็นไรก็ใครที่อยู่ก็ให้ข้อมูลมา
แปลว่าจะตรวจสอบย้อนหลังไป
แต่น่าจะอยู่ไหมหลวงพ่ออยู่ไหม
เขาบอกว่าไม่ยังไม่มาเลยครับ
ไม่ไม่แน่ใจครับ
หลวงพ่อได้ติดต่อมาหาท่านบ้างไหมคะ
อย่างอย่าง
ยังใช่ไหมคะ
เหตุผลในการลาออกเพราะว่าอะไรครับ
ก็คงจะเกิดความสบายใจในการตรวจสอบมั้งถ้ายังเป็นเจ้าวาดอยู่หมายถึงว่าทุกคนก็
ปกติ
ก็ยังคุมเอกสารหมด
การประชุมในครั้งนี้ค่ะจะต้องมีท่านด้วยไหม
เรื่องเรื่องอะไร
ตามจริงควรมีไหมฮะ
ที่ต้องมาวันที่ต้องมาวัน
หลวงพ่อลงกฎควรมีด้วยไหมครับ
คือเรื่องมันไม่จบสักที แล้วก็มันไปคนละทิศคนละทาง
ครับ
ครับ
ถูกไหมแต่คนนี้เสนอข่าวอย่างนี้แต่คนนี้ก็อ้างโน่นอ้างนี่มาก็เลยอยากมาดูด้วยตนเองว่ามันเกิดอะไรขึ้นในฐานะที่เราดูแลกำกับดูแล พุทธศาสนานะครับเพราะฉะนั้น เลยต้องอยากจะมาดูไม่อยากจะให้เกิดวิกฤตศรัทธาซึ่งมันเกิดมาเยอะมากแล้วตอนนี้เราไม่ต้องการให้มีการ เสื่อมศรัทธาในศาสนาพุทธมากขึ้น มันมีสองส่วนนะ ต้องเข้าใจก่อนส่วนหนึ่งคือเงินของวัดซึ่งมาจากงบประมาณ นะกับเงินของวัดที่เป็นศาสนสมบัติวัดเนี่ยอันนี้เป็นของ สำนักพุทธต้องดูแลอยู่ แต่อีกส่วนหนึ่งคือเงินมูลนิธิ ซึ่งตรงนี้ เป็นข้อสงสัยของชาวบ้านมากว่าเงินมูลนิธิตั้งห้าหกมูลนิธิที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยเงินตั้งเยอะตั้งแยะตั้งเป็นร้อยล้านเนี่ย มันยังอยู่ดีไหมเอาไปใช้อะไรถูกวัตถุประสงค์หรือเปล่าซึ่งไอ้มูลนิธิมันขึ้นกระทรวงมหาดไทยมันไม่ได้ขึ้นกับสำนักพุทธ แต่สำนักพุทธเนี่ยเราก็ตรวจสอบว่า วัดได้รับงบประมาณมาใช้ถูกต้องไหม แล้วเงินของ บริจาคที่เข้าวัดเนี่ยเอาไปถูกต้องไหมใช้ถูกต้องไหมแค่นั้นเอง
รวมถึงเรื่องที่ดินด้วยไหมคะท่าน
เรื่องที่ดินก็ต้องดูด้วย ว่าที่ดินวัดนั่นอ่ะเอ่อเอ่อเอาเงินอะไรไปซื้อ นะครับก็จะดูด้วยแต่จะดูคือจะดูภาพรวมๆทั่วไปเพราะเราก็ยังไม่ทราบข้อมูลในรายละเอียดมาก
มี มีรายงานว่าเมื่อวานเนี่ยมีการไปโอนที่ดินกันแบบนี้มันผิดปกติไหมครับ เริ่มโอนที่ดินกลับมาคืนวัดเนี้ยผู้ที่ถือครองก่อนหน้านี้ครับ
เราพูดอะไรไม่ได้เพราะว่ายังไม่เห็นหลักฐานนะครับเพราะถ้าถามมาผมก็ยังไม่เห็นหลักฐานยังตอบไม่ได้
ในในการประชุมอะค่ะมีเรื่องของอิทธิพลของวัดด้วยไหมคะเนื่องจากว่าชาวบ้านเองก็มีการเปรยๆมาค่ะว่าทางวัดเองก็มีอิทธิพล
วัดไม่น่าจะมีอิทธิพลนะมีอิทธิพลด้วยเหรอ
<laughs> ไม่ทราบเหมือนกันครับ
ไม่น่าจะมีอิทธิพลนะ
โอเค
ก็อยากจะ นักข่าวผู้สื่อข่าวมีข้อมูลอะไรที่ลึกๆอยากจะให้ผมรู้เชิญได้เลย
ครับ
นะครับเดี๋ยวตอนประชุมเนี่ยพูดได้เลยเดี๋ยวจะให้นักข่าวเข้าไปด้วยด้วยซ้ำไป
ขอบพระคุณมากครับ
ใช่ไหมคะ